สวัสดีครับ
ครับครับผมสวัสดีครับผมผมพรสวรรค์ครับพรสวรรค์ ป.ประมุขหรือว่ากระทิงแดงยิมครับอดีตแชมป์โลก รุ่นร้อยห้าปอนด์ครับของ สมาคมโลก ดับเบิลยู บี เอ ครับผม
ครับ อ่าพี่พรครับหลังจากชกมวยไปพี่พรทำคุณประโยชน์ในวงการมวยทำสาธารณประโยชน์เยอะเลย อ่ะพี่พรเล่าให้ฟังหน่อยเพื่อเป็นตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจกับคนรุ่นหลัง
ครับผมตอนนี้ผมก็มาทำโครงการ มวยไทยต้านภัยยาเสพติดครับของหมู่บ้านพระปิ่นสามครับจังหวัดนนทบุรีครับผม
ๆครับ
ครับก็ได้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยกันตอนนี้สำคัญคือได้คุณฤทธิ์สิงห์บังชาครับนะสปอนเซอร์ใหญ่ของผมครับ ใจดีมากครับก็มาช่วยครับครับผม
โครงการนี้เริ่มยังไงครับพี่พร
โครงการเริ่มจากไอ้ผมรู้จักทางอาจารย์ทางอาจารย์และ ผู้ช่วยหลายๆคนครับมาช่วยกันโครงการนี้ทำเพื่อเด็กๆและเยาวชนเยาวชนครับผม
โครงการอะไรนะครับพี่พรอีกที
มวยไทยต้านภัยยาเสพติด
ที่
หมู่บ้านพระปิ่นสามครับ
อยู่ที่ไหนครับ
จังหวัดนนทบุรีครับผม
อยู่ในจังหวัดนนท์หมู่บ้านพระปิ่นสามนะ
ใช่ใช่ครับ
อ่า
ครับเรา
ลักษณะครับพอเราเข้าไปหมู่บ้านแล้ว ตัวค่ายมวยนี่เป็นเป็นยังไงครับเป็นยิมยังไง
ตัวค่ายมวยตอนแรกเป็นลานสนามไอ้ฟุตซอลกับฟุตซอลทีนี้เราก็เลยขออนุญาตทางโครงการหมู่บ้านขอสร้างโดมหลังคาเล็กๆครับ มาทำเพื่อให้กันแดดกันฝนครับครับ ก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยกันตรงนี้ด้วยทำโดมหลังคาตรงนี้ทำร่วมก็เป็นเงินจำนวนหนึ่งครับผม
ครับ นอกจากทำค่ายมวยต้านภัยยาเสพติดให้เยาวชนแล้วในช่วงโควิดที่ผ่านมานะ
ครับ
วงการหมู่บ้าน โดยการติดต่อของพี่พรนะ
ครับ
ไปช่วยผู้ป่วยโควิดตามสถานศึกษาไอ้สถานรักษาเยอะแยะไปหมดเลยพี่พรรวบรวมพลังแรงกายแรงใจยังไงกับคนในหมู่บ้าน
ครับ ได้ครับก็ได้ผมอยู่ตลาดนะ อยู่ตลาดก็บอกชาวตลาดครับบอกชาวตลาด
ตลาดอะไรครับ
แสงจันทาวรและตลาดหมู่บ้านพระปิ่นสามครับ
ครับ
ครับก็มาช่วยกันช่วยบริจาคน้ำช่วยบริจาคทรัพย์สินก็ไปซื้อข้าวซื้ออาหารครับมาช่วยบริจาคก็เดินเดินเดินสายทางพี่ละครับก็หาพี่ละครับประธานชมรมวีรบุรุษแชมป์โลกไทยครับผม
โอเค
ครับผม
นะครับคือชมรมเนี้ยคนที่เข้าชมรมเนี่ย หลักๆเลยก็ต้องเป็นอดีตแชมป์โลก
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เป็นพวกฮีโร่โอลิมปิก
ครับผมใช่ครับ
นะครับอยู่ในชมรมนี้แล้วก็พี่พรเนี่ยมีเป็นสมาพี่พรเป็นสมาชิกในขณะที่พี่ละเขาทรายกาแล็กซี่เนี่ยเป็นประธานชมรม
ใช่ครับประธานก็เป็นคนที่ว่าแบบคนเก่งครับคนเก่งก็ได้คนหนึ่งครับคนหนึ่งแฟนพี่ละเขาทรายครับ
นะครับ ครับ
ครับ
อ่ะคุณหนึ่งนะที่เป็นภรรยาพี่ละนะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงคนหนึ่งด้วยนะ
ใช่ครับ โอ้คนนี้เก่งมากครับให้ให้สองไลค์ครับผม
อ่าครับผม
ครับ
อ่ะคราวนี้ พี่พรก็ทำคนเดียวเนี่ยก็คงจะไม่ได้พี่พรก็บอกว่ามีคนทำงานมีมี power ในการช่วยเหลือนั่นที่นั่งอยู่ข้างๆนะครับอ่ะให้อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมครับ ครับผมครับผมอันนี้ก็ครูตุ้ยครับ
ครับผมเอ่อสิบเอกไพโรจน์บัวทองหรือครูตุ้ยครับผมเด็กๆเรียกครับผม
ครับ อ่ะครูตุ้ยครับอ่ะเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับประวัติถึงได้มาช่วยกันทำงานกับพี่พรครับ
ก็ อ๋อในในอดีตผมก็เคยผ่านการชกมวยเล่นมวยมานิดๆหน่อยๆคือเป็น รองแชมป์มวยสากลสมัครเล่นกองทัพบก
ครับ
ครับสมัยที่เป็นนักเรียนในสิบอยู่แล้วก็
ครับ
หลังจากนั้นผมก็ชื่นชอบมวยมาตลอดก็ได้เล่นมวยบ้างอะไรบ้างก็สอนกับเด็กๆมา แล้วก็อย่างหนึ่งคือใจผมอ่ะมีใจรักเด็ก แล้วก็ ต่อต้านยาเสพติดโดยตรงแล้วคือเราไม่ชอบ
ครับ
ผมไม่ชอบยาเสพติดเลยอย่างเงี้ยก็ไม่อยากให้เด็กเยาวชนไทยเราเนี่ย มาติดยาเสพติดแล้วก็หันมาออกกำลังกายกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมพอดีผมก็มาเจอครูพรเมื่อ สองปีก่อน ผมก็เลยมาช่วย เข้ามาช่วยสอนมวยเด็กด้วยครับผมอย่างเงี้ยครับ
ครับ เท่าเท่ากับครูตุ้ยก็มาลงแรงลงของลงอะไรช่วยพี่พรทุกอย่าง
ครับก็ช่วยพอถ้าเบอร์มีปัจจัยหน่อยเราก็เอามาช่วยบ้างนิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วครูตุ้ยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกับพี่พรป่ะครับ
คนละหมู่บ้านครับ
อ่าพี่พรอยู่หมู่บ้านอะไร
ผม
หมู่บ้านในพระปิ่นสามครับ
พระปิ่นสาอ่ะครูตุ้ยอยู่ที่ไหน
หมู่บ้านจิตรการครับ
อยู่ใกล้กันไหม
เอ่อก็ห่างกันประมาณกิโลกว่าๆครับผม
อื ม แล้วมาเจอกันได้ยังไงครับครูตุ้ยอะไรฟังหน่อย
ก็ ก็มีน้องข้างบ้านเขาชกมวยเขาซ้อมมวยอยู่เขาก็เห็นเราซ้อมเคยสอนมวยหลานเด็กๆอ่ะเขาก็อยากจะมาสอนมาซ้อมซ้อมมวยผมก็เลยสอนแล้วก็เขาบอกว่ามีมวยเขาสอนมวยนะที่พระปิ่นสามผมก็เลยตามมาดูก็เลยมารู้จักกับครูพรนะครับ
อ๋อ <coughs> เท่ากับว่ามาเจอพี่พรเลย
ครับผม
พี่พรสอนฟรี
สอนฟรีครับผมสอนฟรี
เอาทุนทรัพย์จากไหนมานั่งสอนฟรีอ่ะเชิญพี่พรครับ
ครับ
ครับผม
อ่ะ
ตอนนี้ก็ได้
เริ่มแรกเอาเงินที่ไหนมามาทำ
กำลัง เริ่มแรก ครับ เริ่มแรกก็เงินส่วนตัวก่อนครับส่วนตัว
ทำด้วยใจรัก
ครับซื้ออุปกรณ์ส่วนตัวแล้วก็ไม่พอก็คือขอสปอนเซอร์ครับ ครับก็ได้คุณ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีครับมาช่วยช่วยกันครับผมครับ
อ๋อคือเขาเห็นพี่พรเป็นตัวอย่าง
ครับ
พี่พรกล้าลงแรงลงของทำจริง
ครับ ครับ
คนเห็นแล้วอ่ะเทใจมาช่วย
ครับ ครับผมใช่
ทุกวันนี้เป็นไงครับพี่พร ขาดทุนกำไรอยู่ได้ไหม
เรื่องทุนกำไรไม่รู้ครับแต่ว่าเราเต็มใจช่วยให้ครับให้เด็กได้มีพละกำลังได้ห่างไกลยาเสพติดครับตรงนี้ครับก็ชื่นใจแล้วครับ
ครับ อ๋อ
ครับผม
แล้วพี่พรเอาเวลาที่ไหนมาสอนครับช่วงไหน
ผมจะมีเวลาสอนแต่ก่อนสมมติสอนเสาร์อาทิตย์ครับ ไปตลาดกลับมาแล้วมาสอนเสาร์อาทิตย์ทีนี้ มันมีปัญหาเรื่องเด็กๆเขาต้องการอิสระก็เลยขอวันเดียววันอาทิตย์วันเดียวครับ
ครับ
เปิดสอนเวลาเจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงให้เวลาสองชั่วโมงครับ
ที่ค่ายนี้นะอ่าแล้วในส่วนของครูตุ้ยมาสอนตอนไหนครับมาช่วยกันตอนไหน
ครับที่ค่ายนี้
ก็มาช่วยช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ก็ช่วงเช้าผมก็มามามาก็มาสอนเด็กด้วย
ครับ
ก็เอาความรู้ที่ตัวเองมีอยู่อย่างเงี้ยมาสอน ปกติผมก็เป็นพนักงานอดีตเป็นพนักงานเอ่อแบงก์ชาติ
อืม ครับ
แล้วก็ ไปสอนเอ่อสอนสอนพวกออกกำลังกายอ่ะสอนชกมวยอะไรเพื่อออกกำลังกายไปในตัวอยู่แล้ว ผมก็เลยสอนเขาแล้วก็หลังจากนั้นแล้วผมเกษียณ พอเกษียณมีเวลาว่างก็เลยมาช่วยเด็กสอนนะครับผม
โอ้ทำงานสาธารณประโยชน์
อ่า
ผลตอบแทนอะไรไม่ได้คาดคิดเลย
ไม่ได้คิด
เพื่อ
คือไม่หวังไม่หวังเงินอะไรอยู่แล้วครับมาช่วยเด็กอย่างเดียว
ครับ ครับ
คือใจเรามีใจอยู่หนึ่งอย่างคือรักเด็กครับผมนะครับ
ครับอืมอาถามนิดนึงแล้วเวลาบุตรหลานของเขามาอยู่ในการดูแลของเราเรามีวิธีการดูแลยังไงให้เขาเชื่อใจเราครับ คุณตุ้ยเชิญครับ
เราเหรอฮะเราก็
อืม
คือก็ต้องมอบความเป็นกันเองกับเขาก่อนคือเราไม่ดุไม่อะไรเด็กมากมายแล้วก็สอนในในในตามที่เราสอนไปเนี่ยพอเด็กเขารู้ว่าเราสอนเขาได้แล้ว
อืม
อบรมสั่งสอนเขาหลังจากเราสอนสอนมวยไปแล้วเราก็
มีนั่งสมาธิอ่าสอน
ให้นั่งสมาธิแล้วก็อบรมเรื่องการปฏิบัติตัวอยู่กับบ้าน เป็นเด็กที่ดีของพ่อแม่ทำการบ้านการช่องของทางโรงเรียนมาให้เรียบร้อย แล้วก็ตั้งตัวเป็นคนดี
อ๋อ
วิชาที่เราสอนไปก็ขอร้องอย่างเดียวคืออย่าเอาไปสร้าง ปัญหาให้กับคนอื่นให้ช่วยเหลือสังคมให้ช่วยเหลือคนทั่วๆไป
ครับ
กับคนที่อ่อนแอกว่าอะไรเงี้ย
เท่ากับสอนกีฬาด้วยสอนความประพฤติด้วยไปในตัว
ครับนั่นแหละ
อืม
ถ้าเด็กทุกคนเขาจะเห็นเราเขาจะเจอหน้าปุ๊บก็จะสวัสดีสวัสดีครับครูอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ โอเค พี่พรครับถามพี่พรนิดนึง
ครับผม
เวลาเด็กๆเข้ามาเรียนกับพี่พรเนี่ยแยกอายุไหม แยกเพศไหมหรือสอนรวมกัน วิธีการสอนนะครับ
ตอนนี้เราก็คือการสอนจะสอนรวมก่อน
ครับ
พอสอนรวมพอเด็กๆเริ่มมีความรู้ปุ๊บเราก็จะแยกครับแยกกันครับ
อืม
ครับพอผู้หญิงกับผู้ชายมันมันจะไม่ดีนะครับล็อกคอกันอะไรกันไม่ดีก็เลยต้องแยกครับ
อืม พอเด็กโตหน่อยเราจับมันแยก
ใช่ครับจับแยกกันครับ
อ่านะครับก็เราก็มีเทคนิคของเราเรียนรู้จากธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
เด็กเล็กๆเราก็จะรวมกันได้บ้าง
ฮะ ครับ
ถ้าว่าโตเป็นหนุ่มเป็นสาวหน่อยเราก็จับจับแยก
อ่าแยก
ครับ
ตอนนี้เราก็มี บางทีคนที่ว่าอายุ เยอะๆแล้วเราก็มาสอนให้เป็นช่วยเป็นครูจิตอาสาด้วยกันครับผมอ่า
ครับ
ครับผม
อืม เมื่อเร็วๆนี้เห็นพี่พรขอบคุณคุณนฤทธิ์สิงหาวังชา ในเรื่องการสนับสนุนหรือว่าทำอะไรไปแล้วคุณนฤทธิ์เห็นว่าทำจริง
ครับ
ก็ช่วยเหลือเลย
ครับ
ล่าสุดนี้มี การช่วยเหลืออะไรกันยังไงครับ
ครับตอนนี้ผมทำมีโครงการนะจะทำเวทีมวยครับ
ครับ
ทำเวทีมวยให้เด็กๆและเยาวชนได้เล่นกันได้ออกกำลังกายกันทำเวทีมวยแบบถาวรครับ
ครับ
ที่หมู่บ้านพระปิ่นสามครับจังหวัดนนทบุรีครับ
อ่า
ก็ได้คุณนฤทธิ์สิงห์วังชาครับแกเสนอตัวเลยว่าไปช่วยนะจะช่วยเลยเต็มที่เลยมีเท่าไหร่ให้ช่วยแต่แกเสนอมาแล้วช่วยห้าหมื่นบาทครับผมผมใช้
ทำได้ไหมห้าหมื่นบาทกับทำเวที
ห้าหมื่นบาทผมบอกว่าผมใช้งบประมาณทำให้ดีๆเลยสองแสนครับ
ครับ
ครับบอกสองแสน
อ่า
ครับแกช่วยห้าหมื่น
โอเค
ถ้าขาดเหลือผมก็คงต้องขอแบบ พี่น้องชาวพระปิ่นสามชาวจังหวัดนนทบุรีเราช่วยๆกันครับผม
ครับ ครับ โอเค
ครับ
นะครับเท่ากับว่าตอนนี้นะมีทุนในกระเป๋าแน่ๆแล้วห้าหมื่น
ห้าหมื่นครับ
ถ้าไม่พอเดี๋ยวมาคุยกับคุณนฤทธิ์เพิ่ม
คุณฤทธิ์บอกตรงว่าแกแบบพ่อพระครับพ่อพระ
อ่า
ยอมรับครับพ่อพระวงการมวยไทยมวยสากล
ครับส่วนคนในหมู่บ้านก็แล้วแต่กำลังศรัทธา
ใช่ครับ
นะแต่ขาดเหลือยังไงสองแสนที่ตั้งเป้าไว้
ครับ ใช่ครับ
พี่พรเหนื่อยแน่
เหนื่อยครับเหนื่อยครับผมผมยังมีโครงการนะผมการโครงการเหมือนพี่ตูนครับ
<laughs>
ก็พี่พี่ตูนเนี่ยนึงคือจะเดินวิ่งเดินวิ่งขอขอเศษตังค์นะขอเศษตังค์ช่วยช่วย ชาวบ้านเนี่ยทำเวทีมวยครับ
ครับ
มีโครงการอยู่
อ่ะ ถ้าจะมีโครงการ
อ่า
ใช้ตรงนี้เป็นสื่อได้เลยครับว่าจะมีโครงการอะไรยังไง
ครับผม ได้ครับครับ
คิดไว้หรือยัง
ก็ตอนนี้ก็ปรึกษาทางทางครูครับทางผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ครับ
ครับ ครับ
ครับ แต่พอ
เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง
ได้ครับจะบอกอีกทีครับจะมีโครงการเดินเดินวิ่งเดินวิ่งขอเศษตังค์คุณจะให้พันสองพันไม่เอาผมขอแค่เศษตังค์คุณอ่ะ
อืม
ครับมาช่วยๆกันตรงนี้ครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวมีโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วพี่พรมาบอกนะ
ครับผม ได้ครับผมได้ครับ
โอเคขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ครับผมครับ
ครับ
พี่พรแล้วก็ครูตุ้ยครับขอบคุณครับที่ให้เกียรติกับรายการครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ